มีนะไม่ได้
ตอนนี้คือผึ้งที่เราได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ว้าว
อันนี้คือตัวอ่อน
เอาตัวอ่อน
ครับ
แล้วตัวน้ำผึ้งล่ะจะได้เยอะไหม
น้ำผึ้งอยู่นี่ครับผม
เอาน้ำผึ้งอยู่นี่ ต้องไหนดูสิ โอเคโอ
นี่ครับผมน้ำผึ้งครับผมสดๆครับผม
้ นี่คือน้ำผึ้งแท้ๆเลยโอ้สดๆเลย โอ้โห
น่าจะมีอยู่5 กิโล
ว้าว5 กิโลได้ประมาณกี่ขวดนะ
น่าจะได้อยู่4 ขวดครับผม
4 ขวด5 กิโลนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปที่หมายที่2กันอีกทีนึงครับเพื่อดูน้ำผึ้งที่ได้มาตอนนี้ยังไงบ้างเนี่ย
โอเคครับผม อันนี้คือตัวอ่อนนะครับ
โอ้ โอเค ตัวอ่อนนี้เราไปทำอะไรได้
เอาไปแอบ
อ๋อทำเป็นกับข้าว
เอาไปแกง
เอาไปทำเป็นกับข้าว
ก็ไปหอมหมกครับพี่
ฮะ
ไปหอมหมกครับผม
เป็นห่อหมก
ครับผม
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
มันก็เอา รสชาติมันก็จะออก
มัน
มันๆใช่ไหม โอเค โอ้อันนี้ก็ไปทำกับข้าวกินเองโอ้ยผึ้งเขาก็ยังตามเขามาเนาะ ในส่วนของน้ำผึ้งที่เราได้มาเราต้องไปคั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
โอ้ ขั้นตอนการคั้นนี่ยากไหมคั้นน้ำผึ้งแท้ๆแบบเนี้ย
ยากอยู่ครับหลายขั้นตอนอยู่นะครับ
หลายขั้นตอนยังไงนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไข่
อ๋อได้ไข่
ตัวอ่อนนี่แหละครับ
น้องใจเอาอะไรพ่น
อ๋อ โอเค
ยุงมันขึ้นอยู่ดิ มันตอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
มันหายแล้วใช่ป่ะ
ไม่หายหรอก
ไม่เข้าอยู่แล้ว
อ๋อมันเข้าอยู่แล้วใช่ไหม ในกล้องอ่ะ
เดี๋ยวนี้แม่บ้านสบายแล้วมีกับข้าว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้กับข้าวแล้ว
อ่ะ อันนี้คือช็อตที่เราได้มา1 2 3ตอนนี้น้องแซมกับน้องใจได้ผึ้งมาแล้วนะฮะมาเลยใช้เวลาประมาณสักน่าจะ
ก็เสร็จสิ้นครับขั้นตอนในการหาน้ำผึ้งป่าครับของแซมฮะแต่ว่าเดี๋ยวเขามีที่หมายต่อไปส่วนตัวผมเองไม่แน่ใจว่าจะไปไหวไหมเพราะว่ารู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยคือร้อนมากๆตอนนี้ครับจากขั้นตอนที่คุณผู้ชมเห็นนะกว่าเขาจะได้มานะเขาต้องเสี่ยงกับการโดนผึ้งต่อยมากขนาดนี้ครับและเป็นผึ้งหลวงด้วยครับผมคิดว่า350 บาทต่อ1ขวดน้ำผึ้งป่าของแท้ของแซมเนี่ยไม่แพงเลยครับหรือคุณผู้ชมคิดว่าหาเองง่ายกว่าก็ลองดูครับ
เราก็โดนทุกรอบน้องใจ
เป็นไง เวียโดนไปกี่ดอก
ไม่โดนครับ
ไม่โดนแต่ว่าผึ้งเข้าไปในชุดได้
4 ตัวครับ
4 ตัวเลยเหรอเพราะอะไรถึงผึ้งเข้าไปในชุดได้
ไม่รู้มันเข้าตรงไหนน่าจะรูแถวนี้
มันปิดไม่ดีครับ
อ๋อมันมีรูตรงนั้นหน่อยหนึ่งใช่ไหมมันต้องปิดทับแล้วเราไม่ได้ปิดทับเรารูดซิปอย่างเดียว
ใช่ไหม พอหลุดปุ๊บมันก็มาจับหน้าก็
นี่ใช่ไหม
รีบบี้มันครับ
โอ้ย นะไหนเอามือออกซิเอามือออกซิ
ดีนะ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยฮะ โอ้ยดีว่าบี้ทันนะ
นี่ครับเหรียญใน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมบี้อ่ะเอามือบี้อ่ะ
เห็นไหมหลุดไปแล้ว
เอาบี้มันอ่ะ
เหล็กในหลุดไปละ
นี่ไงต่อยตรงนี้ไง
โอ้นี่ไงเหล็กในคาอยู่นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวซูมไปดูชัดๆหน่อยสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ดอก
โอเค
ที่ถุงมือเต็มหมดเลยนะ
ไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อย
บี้มันก่อนบอกมัน
โหมันมาต่อยถุงมือพี่อ่ะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไป
นี่เหล็กใน
ไหนเดี๋ยวสิ
มันต่อยไม่ทะลุนี่
เดี๋ยวซูมเข้าไปดูชัดๆ
นี่
เหล็กในเพียบเลย
นี่ใช่หมดเลย
โอ้
ที่โดนเนี่ยแดง
นี่
ทำไมนะ
หนัก
ใจโดนผึ้งต่อยเหรอ
ได้ครับ
โดนตรงไหนอะพี่ดูดิ
ต้องขาแล้วหลายตัวอยู่ห้อง
ไหนหลายตัวเลยเหรอ
มันเป็นแค่อันนี้ไงมันไม่หุ้ม
เฮ้ย แล้วรู้สึกไงมั่งเวลาโดนผึ้งหลงต่อย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรชินแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ย
นั่งที่นี่นะ
ไป เดี๋ยวพี่รอที่นี่นะ
ครับผม
ครับ